สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคมฝาชีนะครับ แอล อี ดี อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ หรือว่า mini high bay นั่นเองนะครับ ของ บี วัน ก็จะมี ห้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ สองร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสินค้าภายในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ นี่เลยครับ เป็นไงครับหน้าตาของโคมฝาชี แอล อี ดี ของ บี วัน นะครับรุ่นนี้ ข้างในจะเป็นชิป แอล อี ดี นะครับ เป็นแสง daylight ทั้ง สี่ รุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าสิบ วัตต์นะครับ ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ขนาด สองร้อย วัตต์นะครับ โคมฝาชีของ บี วัน นะครับรุ่นนี้นะครับก็ มีมาตรฐานมอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ สามารถติดตั้งภายนอกได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูแสงของโคมฝาชีนะครับ หรือว่า mini high bay กันนะครับ ใช้กับขั้วห้อยนะครับตัวนี้ หรือว่าจะใช้กับขั้วแป้นก็ได้นะครับ ที่เป็นขั้วเกลียว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่แสง ห้าสิบ วัตต์นะครับ ติดตั้งที่ความสูง สามถึงสี่ เมตรได้สบายเลยนะครับ ตัว ห้าสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวเราดู สองร้อย วัตต์เลยนะครับ นี่นะครับแสง สองร้อย วัตต์ ติดตั้งที่ความสูง เจ็ด เมตรนี่สบายๆเลยนะครับ สว่างได้ไกลเลยนะครับ กว้างด้วยนะครับสำหรับ สองร้อย วัตต์รุ่นนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ แสงของโคมฝาชีนะครับสมกับเป็น mini high bay จริงๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย บี วัน ทั่วประเทศนะครับ พบกับสินค้าดีๆได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ